เฮ้ยไอ้ที่บอกพี่วันนั้นน่ะเฮ้ยยังไงอ่ะวันนั้นน่ะ
เคยมีคนเข้ามาจีบค่ะ
เออมันต้องพูดอย่างนี้เออแล้วตกลงเป็นแฟนเขาป่ะ
ไม่บางทีเขาก็ขอยืมดินสอเราไปใช่ไหม
อ่า
แล้วก็แบบกัดกัดกัดคืน แล้วก็แบบเราก็แบบเออเอาไปเลยไปอะไรอย่างงี้
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับรายการเตอร์ติด
บ โอ้ยเต๋าครับเตอแรงเยอะนะเนี่ยเกือบคว่ำมาแล้วเนี่ยเตอ หยอกหยอกหยอกนะครับวันนี้นะฮะเห็นเรานะครับผมเปลี่ยนสถานที่มาถ่ายหน้าบ้าน
ใช่ถูกต้องค่ะ
แล้วดูเสื้อครับดูเสื้อก่อนนี่
กินหมูกระทะกันปะ
นี่อ่านว่าอะไร
ชวนวิ่งไม่เคยว่างชวนปิ้งย่างว่างตลอด
วันนี้นะครับเราจะมาทำหมูกระทะจากร้านโซจูหมูทะอ่ามาให้น้องอินเตอร์แล้วก็หมูกระทะสั่งมาชุดหนึ่งและที่เหลือเนี่ยเราก็ไปซื้อตามตลาดแล้วก็เอามาหมักเองจะได้แบบหมูที่เยอะขึ้นอ่าเดี๋ยววันนี้จะสอนอินเตอร์หมักหมูแล้วก็ทำพริกกระเทียมแบบไม่ต้องสับเพราะว่าเราจะใช้เครื่องดึง
ว้า
ต้องค่อยๆค่อยๆค่อยๆดึง
โอ้ย
เออ
เริ่มกันเลยดีกว่านะ
เย้
ขั้นตอนแรกนะฮะเราก็ต้องใส่เกลือ อันนี้หมูน่าจะประมาณหนึ่งกิโลนะเนี่ยพริกไทยประมาณหนึ่งน้ำมันหอยนี่แล้วแต่อินเตอร์เลยไป
ประมาณนี้ไหมคะ
ได้ค่ะโอเคปกติเราจะชุบไข่ไก่ใช่ไหมแต่เราจะเอามาชุบไข่เป็ดครับนี่อ่ะเตอร์ตอกไข่ใส่ลงไปเลยเดี๋ยวพี่จะตอกใส่ตรงนี้ด้วยเครื่องบินเครื่องบิน ต่อซองอะไรมันไม่เห็นหรอก
เห็น
เห็น
หรอไหน
ดูหน้า
สุดยอดใส่ไปเยอะๆลูก มา ตีเลยตีไข่ตีคุกคุกเนื้อให้เข้ากันถนัดไหมลูกถนัดไหมคนเข้าไปลูกคุกเข้าไปถูกต้องอย่างนั้นแหละ
แต่ว่าจะทำการปั่นพริกกับกระเทียมนะคะ
ใช่
ขอลองหน่อย
อ่ะพี่จับให้อีตัวดึงอย่างเดียวอ่าถูกต้องลูกอย่างนั้นแหละเป็นการออกกำลังกายด้วย ไอ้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  สนุกพอยังสนุกพอยังไอ้ ออกกำลังกายไงจะได้กินหมูกระทะเยอะๆใช่ไหม
โอ้สีสวย
เรียบร้อย สีมันจะเข้มๆนะเพราะว่าไข่เป็ดเราจะเข้มข้นนะเฮ้ยมีคนแอบดูมีคนมาแอบดู หิวข้าวค่ะลิซ่าหิวหมูกระทะที่ร้านนะฮะโซจูหมูทะนะฮะเขาให้หัวเชื้อน้ำซุปมาให้ไปผสมน้ำหนึ่งลิตรแล้วก็เอามาเป็นน้ำซุปได้นะครับใส่น้ำจิ้มไปก่อนเทเลยค่ะ ตีไข่ก่อน นี่อันนี้คลุกเนื้อบ้างฝั่งนี้ คุณแม่ happy
โอ้ คุณแม่หลับรอซุปน้ำดำ
ซุปน้ำดำ
มันเอียงเปล่ามันไปฝั่งนี้ฝั่งเดียวอะพี่เต๋า
เดี๋ยววันนี้ระหว่างที่เรากำลังกินเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกับแฟนๆดีกว่าวันก่อนพี่เต๋าโพสต์ไปว่าอยากจะให้ถามอะไรเกี่ยวกับน้องอินเตอร์อะไรเงี้ยคำถามเยอะมาก
ได้เลยค่ะ
น้องอินเตอร์เจอพี่เต๋าครั้งแรกรู้สึกอย่างไรคะ
ตอนเจอพี่เต๋าครั้งแรกเหรอตอนนั้นคือเขินนะตอนที่เจอกันครั้งแรก
อ่า เฮ้ย อายุเท่าไหร่ตอนนั้นอะ
ห้าขวบ
ห้าขวบ ห้าขวบ
ตอนนั้น สุภาพบุรุษใช่ไหมตอนนั้นที่ว่าไปคุยกันนะคะไป
อ่าที่ตึกแกรมมี่
ใช่ที่ตึกแกรมมี่ตอนนั้นคือเจอกันครั้งแรก
ครับ อ่า
ตอนนั้นก็คือยังเขินๆกันอยู่
ห้าปีที่แล้วเนาะตอนนั้นยังตัวเล็กอยู่เลยเสียงแหลมๆอยู่เลยตอนนั้นน่ะ
ใช่ใช่แล้วก็จำได้
ใช่พี่เต๋าเพิ่งลงรูปไปวันนั้นแหละไปดูได้ดูได้
ใช่ดูได้แล้วก็น้องจะจำได้ว่าวันแรกนั้นอ่ะพี่พี่อ่ะเล่นมายากลให้ดู
เฮ้ยใครเล่นอะไรมีคนได้ดู
พี่อาเล่นมุกเหรียญเข้าตาทะลุคอไง
เฮ้อ อ๋อแล้วเป็นไง
แล้วก็แบบเฮ้ยทำได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าพี่อานี่ชอบหลอกเด็กนะ
<laughs>
แล้วพี่เต๋าเจอน้องอินเตอร์ครั้งแรกเป็นไง
เจอน้องโอ้ยเด็กนี้น่ารักน่ารักตัวเล็กๆนิดเดียววันนั้นเราจะไปอ่านบทนิดๆหน่อยๆกันเนาะแล้วก็รู้อ่านแล้วพอต่อบทเสร็จปุ๊บเนี่ยก็รู้เลยว่าโอ้ยสบายแล้ว
ใช่ใช่ใช่ไปลองต่อบท
เด็กคนนี้เก่งจังเลยอ่ะอ่านแล้วแบบเวลาอ่านบทแล้วมีอารมณ์ด้วยอะไรเงี้ยบางทีบางคนก็อ่านแบบตัวนี้ครับตึ๊ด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 อะไรเงี้ยเด็กนี่คือผ่าน
<laughs>
casting มาแล้วไงก็เลยแบบว่าอุ้ยเด็กคนนี้เก่งจังน่ารัก
ค่ะ สู้แล้วสู้แล้ว
อินเตอร์บอกสู้แล้วรีบๆถามไม่งั้นจะกินแล้วนะ
กินไปด้วยได้เลย
<laughs> ไม่ใช่
กินไม่ได้ใช่ไหมโอเค่
ใช
อ่ะลองใส่นี้ได้ไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะลองของของที่ร้านแล้วก็ของที่เราหมักเอง
ของที่เราหมักกันเอง
มีคำถามว่าอะไรยากที่สุดในการเลี้ยงแมว
อะไรยากที่สุดในการเลี้ยงแมวหนูก็อยากรู้เหมือนกัน
ยากที่สุดเหรอ อาบน้ำอะยากสุดไอ้เป่าขนเนี่ยยากสุด
ทำไม ทำไม
เป่าขนแมวยากบางตัวก็ไม่ชอบเสียงดังไงลูกมาช่วยพี่อาบน้ำหน่อยไป
<laughs> ให้ช่วยอาบน้ำน้องแมวเหรอ
ใช่
และ
<laughs>
<laughs> อึ้งไปสักพักหนึ่งเคยเห็นคลิปที่พี่เต๋าอ่ะอาบน้ำให้น้องแมวอยู่
จริงๆอ่ะอาบพี่ว่าอาบมันไม่ยากถ้าเป็นเจ้าของแมวนะจะคุ้นชินกับแมวตัวเองถ้าเป็นคนอื่นมาเนี่ยอาจจะยากเพราะว่าเขาอาจจะ
อุ้ย
ตกใจอาจจะเครียดได้เดี๋ยวรอแป๊บนึงลูกยังไม่สุก
น้องน้องแมวอ่ะเหรอคะเครียดใช่ไหม
ใช่อาจจะเครียดได้แล้วก็อาจจะตะปบได้เดี๋ยววันไหนว่างๆอินเตอร์มาเป็น
อาบน้ำ
ผู้ช่วยดีกว่า
ได้
อ่าไม่ต้องมาอาบน้ำหรอกเป็นผู้ช่วยส่งอุปกรณ์ส่งผ้าส่งอะไรอย่างนี้แทนดีกว่า
ดีเลย
เอ อ
พี่เต๋ากับอินเตอร์เข้าวงการบันเทิงได้ยังไงคะ
อย่างพี่เต๋าก็จะเป็น เอ เอฟ อาร์ เอ เอฟ ที่แบบเข้ามาในวงการบันเทิง
ของ ของพี่อินเตอร์ถ้าเอาแบบเออพี่อินเตอร์พูดเหมือนอาร์ตี้เลย
พี่อินเตอร์พี่อินเตอร์ อ่ะพี่อินเตอร์บอกน้องๆอ่ะของพี่เตอร์อะไรฮะ
เออคือจะให้เอาแบบว่าเริ่มงานแรกหรือว่าจะ
งานในวงการบันเทิงเลยเฮ้ยของพี่เต๋ามีไปถ่ายรายการตอนนั้นพี่เต๋าอยู่ออสเตรเลีย
ก็
ตอนนั้นไปเรียนอยู่ออสเตรเลียแล้วมีทีมงานจากแกรมมี่ไม่รู้ว่าทักทางไหนไม่รู้ว่าทาง High Five หรือว่าทางเอ็ม
โอ้โห
เอส เอ็น เหมือนเขาไปเห็นพี่เต๋าแล้วเขาเห็นว่าพี่เต๋าอยู่ที่ต่างประเทศหรือ Facebook ไม่แน่ใจเขาเลยทักไปถ่ายสกู๊ปอยากให้เด็กที่แบบอยู่ที่ซิดนีย์พาไปเที่ยวหน่อยว่ามีที่ไหนไปเที่ยวบ้างอันนั้นคือผลงานชิ้นแรกในวงการบันเทิงถ้าใครตามหาดูได้ก็จะเก่งมาก
ของหนูเหรอ น่าจะเป็นโฆษณาอ๋องานแรกเลยนะคะไม่เห็นหน้าหนูเลยไป
อ่า
stand-in ผม
ยังไงอ่ะ
คือเห็นแต่ผมหนู
อ่า
ผมน้องสั้นอยู่ไงน้องยังเด็กอยู่เด็กกว่าหนู
ครับ อ่า
แล้วเขาก็เลยเอาผมหนูเนี่ยไปเป็น stand-in ผมเฉยๆแต่ไม่เห็นหน้าอะไรเลยแต่ว่าใช้เสียงหนูแล้วก็ผมหนูไม่เห็นหน้า
อ๋อ อ๋อ อ๋อใช้เสียงใช้เสียงก่อนกี่ขวบตอนนั้นจำได้ไหม
ห้า เหมือนตอนสุภาพบุรุษสุดซอยน่าจะหกขวบ
ว้าวชิ้นแรกของวันนี้อันนี้เป็นชิ้นจากร้านโซจูหมูทะนะครับร้อยร้อย อืมอืม
อืมอืมอร่อยจริง
พี่เต๋าชิมบ้างอันนี้หมูเราหมักเองยั่วๆคุณผู้ชมหน่อย หอม ก็
อืม
อืม โอ้ยอย่างนั้นแหละเออคำเยอะเลย อร่อยและนุ่มนะ
อืม
ไม่มันใส่ไข่เป็ดด้วยมันช่วยความนุ่มด้วยแล้วก็
ใช่ใช่ใช่
ไม่เค็มจนเกินไปอินเตอร์หมักดีมาก
ถ้าพี่เต๋าตามใจน้องอินเตอร์ได้หนึ่งวันจะทำอะไรให้กับน้องอินเตอร์บ้าง
ก็พามากินหมูกระทะนี่แหละชอบที่สุดแล้วจริงๆบอกเลยหมูกระทะปุ๊บหูหูผึ่ง หูผึ่งเลยชวนไปนู่นไปนี่ไม่ไปนะ
เหมือนในอันนี้ชวนวิ่งไม่เคยว่างชวนปิ้งย่างว่างตลอด
ใช่ ไอ้ เป็นไงของจองซะด้วยถ้าอินเตอร์ว่างอยากชวนชวนพี่เต๋าทำอะไร
ถ้าว่างเหรอน่าจะไปไดฟ์กอล์ฟด้วยกัน
นี่นักกีฬาสุขภาพไง
ใช่พอตีกอล์ฟเสร็จก็มากินหมูกระทะต่อ
ได้ไงเขาวางแผนมาแล้วเรียบร้อยเด็กคนนี้ไม่ธรรมดานะครับคุณผู้ชมชอบทีมฟุตบอลมีทีมฟุตบอลไหมทีมฟุตบอล
ทีมฟุตบอลไม่รู้จักแต่น้องชอบอะไรก็ชอบอันนั้นแหละเพราะไม่รู้จักเลย
อ่าเอาตามน้องตามอาร์ตี้ใช่ไหมครับ
น้องชอบเมสซี่อยู่บาร์เซโลนาเออก็ชอบทีมบาร์เซโลนาแหละเพราะว่าไม่รู้จักอันอื่นเลยก็รู้จักแต่อันนี้แหละก็ต้องชอบอันนี้ไป
อ่าแต่ตอนนี้ อ่า แล้ว รู้หรือยังว่าตอนนี้เมสซี่ย้ายไปแล้ว
เนาะไม่รู้เลย
<laughs> โอเคจบแล้วโอเคไม่ดูบอล
ตั้งแต่เริ่มเข้าวงการบันเทิงผลงานชิ้นไหนที่ชอบมากที่สุด
สุภาพบุรุษสุดซอย
เหมือนกันเพราะว่ารู้สึกว่าผลงานสุภาพบุรุษสุดซอยมันทำให้หนูมีคนรู้จักเยอะด้วยอะค่ะ
เออไม่เครียดเนาะ
ใช่เพราะว่าซิทคอมส่วนใหญ่เขาก็เขียนมาจากตัวพวกเราเนี่ยแล้วก็เล่นเหมือนตัวเองเลยเวลาเขาจะเขียนบทเขาก็แบบโทรมาว่าเออชอบอะไรอยู่ชอบกินอะไรอย่างเงี้ยเขาเขียนมาหมดเลย
แล้วก็เลยแบบ เออ อ่า
พี่เต๋าเคยแกล้งน้องอินเตอร์กี่ครั้งคะ
ศูนย์
นับไม่ถ้วน
อ่า
<laughs>
ใครแกล้งเธอเยอะที่สุดสามคนอ่ะ
พี่มาร์ทเพราะว่าเขาจะเป็นคนคิดว่าจะแกล้งอะไร
เออ
แต่ว่าคนอื่นก็จะบางทีก็ช่วยบางทีก็ไม่ช่วย
เออโอเค
แต่ส่วนใหญ่ก็ช่วยแหละ
เอออินเตอร์เนี่ยชอบแกล้งคน
มีแต่พี่ๆนั่นแหละจะแกล้งหนูหนูไม่เคยแกล้งใครเลยแพ้ตลอด
ชอบแกล้งพวกพี่ๆชอบแกล้งพวกพี่ๆเอาน้ำปลามาให้
โอ๊ยไม่ไม่ไม่
พี่เต๋าพี่อาร์พี่มาร์ทกินน้ำปลา
ฟังก่อนนะก็คือก่อนที่หนูจะแกล้งอ่ะ
อ่า
พี่ๆอะไรแกล้งหนูก่อนแกล้งว่าหนูทับทับนิ้วโป้งพี่มาที่เจ็บอยู่
อ่า อ่า
แล้วพี่มาก็ต้องไปโรงพยาบาลแล้วหนูก็ร้องไห้พอร้องไห้เสร็จใช่ไหม
อ่า อ่า
เขาก็มาเฉลยหนูแล้วก็มาง้อเสร็จปุ๊บใช่ไหมหนูก็เลยหนูไม่ยอมหนูก็เลยไปคุยกับพี่อุ้ม
หนูก็ไม่ยอม ทำไมเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นขนาดนี้อ่ะอินเตอร์
อ่ะคือทำหลายครั้งแล้วนะครั้งนั้นไม่ใช่ครั้งแรกด้วย
<laughs>
ถ้าโควิดหายสถานที่แรกที่อยากจะไปเที่ยวจะไปเที่ยวที่ไหนคะ
อ่ะไม่มีใครตอบงั้นเดี๋ยวตอบก่อนนะ
ไง
อืมสถานที่แรกที่อยากไปเหรอ
อืมดีมาก
หายร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ทำไมเราไม่เปิดไฟหน้าบ้าน
เออจริง
มันมืดแล้วเนี่ยอ่ะอินเตอร์ตอบไปก่อนเดี๋ยวพี่เปิดไฟ
เอ อสถานที่แรกนะคะ ถ้าโควิดหายไปร้อยเปอร์เซ็นต์คงอยากไปต่างประเทศอะน่าจะอยากไปญี่ปุ่นเพราะว่าตอนนั้นนะคะก่อนที่จะโควิดจะมา คือมีทริปญี่ปุ่นไว้แบบไป Chocolate Factory ไปแบบเยอะแยะเลยค่ะ ไปที่ท่องเที่ยวกับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอะแล้วไม่ได้ไปเพราะว่าโควิดเนี่ยแหละก็เลยอยากจะไปอยากจะไปญี่ปุ่นมากที่สุดเพราะว่าชดเชยที่
หวานเดือดไม่เป็นไรอารมณ์ดีได้กินหมูกระทะ
ชดเชย โอเค แล้วก็เสื้อผ้าตอนนี้ก็คือใส่ไม่ได้แล้วนะคะเพราะคับหมดแล้ว อะไรก็ใส่ไม่ได้แล้วตอนนี้นะ
อินเตอร์ดูอินเตอร์กินเผ็ดไหม
แวะแวะกิน
ไม่กิน กินอันนี้แล้วก็เผ็ดนิดหนึ่ง
อืมพี่จ๋าอยากไปเกาหลี
พี่เต๋าอ่ะ อืม
อยากไปสัมผัสอากาศหนาวๆญี่ปุ่นพี่จ๋าไปบ่อยแล้ว
อืม เกาหลีพี่เต๋าไปทำอะไร มีแผนไว้
ไปกินหมูกระทะ <laughs> สนใจบิตคอยไหมบิตคอย
เห็นจากคุณพ่อบ้าง
อ่าบิตคอยเหรออ่าคริปโตเคอเรนซี
บางทีก็ฝากคุณพ่อลงทุนร้อยสองร้อย
ไอ้อันนั้นแน่ลงทุนด้วย
พี่เต๋ากับน้องอินเตอร์มีแฟนหรือยังคะ
มีแฟนยังเด้อ
ไม่มี
เฮ้ยไอ้ที่บอกพี่วันนั้นน่ะเฮ้ยยังไงอ่ะเฮ้ยยังไงอ่ะบอกวันนั้นน่ะ
เคยมีคนเข้ามาจีบค่ะ
เออมันต้องพูดอย่างนี้เออแล้วตกลงเป็นแฟนเขาป่ะ
ไม่
อ่าเพราะเขามาจีบเฉยๆแล้วเขาก็ไปใช่ไหม
ใช่ใช่บางคนก็แบบ
โทรหาไหมโทรหา
สกปรก
<laughs> เหรอ
บางคนก็สกปรกบางทีเขาก็ขอยืมดินสอเราไปใช่ไหม
อ่า
แล้วก็แบบกัดกัดกัดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็คืน แล้วก็แบบเราก็แบบเออเอาไปเลยไปอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้นะเด็กผู้ชายจะไปจีบผู้หญิงนี้ไม่ได้นะซึ่งคนนี้มามามาคุยมาคุยกับเราด้วย
มาขอ add friend อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไอ
เพ้ราะว่าเขาใช้ไอโม่เหมือนกันมันก็จะ add friend กันได้
มีทั้งหมดกี่คน
ก็คนนั้นคนเดียว
อ่ามีกินยางลบไหมกินยางลบ
ลบตูดอะ
เด็กๆเนอะ <laughs> อ่า
ตอนแรกไม่กล้าพูดว่าเขาดู
แม่บอกว่าให้จะมีได้เมื่อไหร่
หนูหนูเคยถามแม่ว่าแม่มีตอนไหนแม่ก็บอกเรียนจบเลยก็น่าจะตอนนั้นแหละ
เออ จบป หก แม่บอก
เฮ้ย ไม่ใช่
<laughs> ไม่ก็ต้องผ่านพวกพี่สามคนก่อนแหละพูดเล่นพูดเล่นหยอกหยอกหยอกอันนี้แซวเล่นเฉย
ก็เอามาให้พี่เต๋าพี่อาพี่ไม้ดูเนี่ยเพราะว่าเป็นผู้ชายเหมือนกัน
อ่าได้พูดแล้วนะมาใครจะเข้ามา พี่มีแฟนแล้วพัดลมอ่า
หนูก็มีแฟนแล้ว
อะไร
พัดลม
เอ๊มีแล้วมีแล้วมีแล้วคบกันมาหกเจ็ดปีแล้วครับประมาณนี้นะฮะคำถามหมดยัง
เดี๋ยวต่อไปมีเกม
อ่ะ
เฮ้ย
เราจะมีคำถามถามสองสิ่งให้เลือกอยากรู้ว่า
อ่า
อ่า
แต่ละคนอาจจะชอบเหมือนกันใจตรงกันหรือเปล่า
โอเค
มีทั้งหมดสิบข้อ ถ้าตอบตรงกันเกินห้าข้อ ไม่ต้องล้างจาน ถ้าตอบต่ำกว่าห้าข้อ ล้างจาน
โอ้ตายแล้ว
โอเค เริ่มเลยไหม
กินน้อยๆกินน้อยๆ
<laughs> มั่นใจหน่อยสิ
โอเค
ข้อที่หนึ่งภูเขาหรือทะเล หนึ่ง สอง สาม
ทะเล
ทะเล
ไปเที่ยวด้วยกันได้
ร้อนหรือหนาว หนึ่ง สอง สาม
หนาว
หนาว
สอง
เผ็ดหรือหวานหนึ่งสองสาม
เผ็ด
หวาน
อ่า
เมนูข้าวหรือก๋วยเตี๋ยวหนึ่งสองสาม
ข้าวไอ้สายข้าวสายข้าว
หมาหรือแมวหนึ่งสองสาม
แมว
สี่แล้วข้อเดียวพี่สาว
ข้อนี้ง่าย
อะไร
ชาบูหรือหมูกระทะหนึ่งสองสาม
หมูกระทะ
หมูกระทะ
รอดแล้ว
เว้
รอดแล้วมาต่อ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 
กลางวันหรือกลางคืนหนึ่งสองสาม
กลางวัน
กลางคืน อะไรอะอินเตอร์
ไม่เป็นไรเรารอดแล้วตอบอะไรก็ได้
โอเคโอเคเอาเอาเอาให้เขารู้ด้วยไง
ชอบงอนหรือชอบง้อหนึ่งสองสาม
ชอบงอน
งอน
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนกัน เหมือนกันกัน
บี ที เอส หรือ แบล็คพิงค์หนึ่งสองสาม
แบ็คพิงค์แต่ถ้าเป็น
อะไรนะ
ก็อต เซเว่น กับแบ็คพิงค์หนูเลือก ก็อต เซเว่น นะ
อ่าพี่ชอบพี่เลือกหมดเลยเลือกไม่ได้คนนี้เลือกไม่ได้เลือกยาก
แต่เขาก็เก่ง
ใช่
นะเก่งมากเลย
ใช่
คือตอนที่แบ็คพิงค์มาไทย จองไม่ทันจริงๆแบบ
อ๋ อ
แต่ว่าก็ได้ดูแบบใน YouTube พวกไฮไลท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
มันก็มีอยู่ก็ได้ดูบ้าง
ชอบกินหรือชอบนอนหนึ่งสองสามกิน
นอน
<laughs> ชอบเล่นหรือเรียนหนึ่งสองสามเล่น <laughs> โอเค
เล่น
วันนี้เราก็ตอบ คิว แอนด์ เอ พอสมควรแล้วนะตอบมายาวนานมากเลยนะแล้วก็ได้รู้อะไรเกี่ยวกับอินเตอร์กับพี่เต๋าไปเยอะพอสมควรหรือว่าถ้าใครอยากยังรู้ไม่พอพิมพ์มาได้
เดี๋ยวเราไปต่อ
ใช่หรือว่า อี พี หน้าก็เดี๋ยวให้ทีมงานเขาเลือกมาตอบเรื่อยๆใครอยากรู้อะไรอะไรเงี้ยครับผมอ่าปีใหม่แล้วอินเตอร์อินเตอร์อยากจะอวยพรอะไรกับน้องๆหนูๆแฟนๆหน่อยทาง YouTube หน่อย
ก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆนะคะน้องๆทุกคนเลยนะคะมีความสุขนะคะปีใหม่นี้นะคะก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ
ใช่
แล้วก็ขอให้โควิดหายไปเร็วๆด้วยนะคะจะได้กลับมาใช้ชีวิตกันเหมือนเดิ
อืม ใช่ครับผมพี่เต๋าก็ขอให้ทุกคนนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมร่ำรวยร่ำรวยแล้วก็เดินทางปลอดภัยด้วยเนอะโอเค
ม ค่ะ Happy New Year
Happy New Year ครับแล้วเจอกันใหม่ปีหน้านะครับผมกับรายการ
เตอร์ติด
ติดเต๋า บ๊ายบาย